ผมก็เลยฝากบอกเขาว่าผมจะยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนเวียงอินตั้งแต่ 3 ทุ่ม 21 นาฬิกาเป็นต้นไปช่วยมาอุ้มผมหน่อยเถอะตรงนี้ นะเพราะผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ผมก็อยากดูเหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่ถูกอุ้ม ผมจะเชื่อ หรือแล้วแต่พี่น้องประชาชนหรือ FC ผมเนี่ย หนึ่งผมเชื่อคุณหญิงพรทิพย์ นะครับ ว่า เขาถามมีคนถามผมมา คอมเมนต์ผมมาว่าเอ๊ะ แล้วผู้พันตึงนี่ฆ่าคนเสร็จแล้วมันไม่ล้างเลือดในห้องอ่ะ ในห้องก็มีน้ำเนี่ยประปาน้ำก็ไหลอ่ะ ทำไมต้องถือเลือดแดงๆแล้วก็เดินข้ามมาแต่ระหว่างทางเดินมาประมาณ10 กว่าเมตรเนี่ยไม่มีรอยเลือดหยดเลยแม้แต่ อันหนึ่ง แล้วมาล้างในห้องถ้าฆ่าคนในห้องนั้นแล้วเนี่ยมันน้ำในห้องน้ำก็มี แต่คราบเลือดในห้องน้ำไม่มี
ครับ
นะครับคนมันต้องไปล้างเลือดในนั้นถูกไหมครับ รอยนิ้วมือมันต้องมี นะครับรอยนิ้วมือแฝง ลูกบิดถ้าผมฆ่าเสร็จแล้ว ลูกบิด ทำไมไม่มีรอยเลือด
หมายถึงว่าลูกบิดห้องผู้ว่า
ลูกบิดห้องผู้ว่าแล้วระหว่างเดินมานี่10 เมตรกว่าจะถึงห้องผมเนี่ยไม่มีรอยเลือดหยดสักหยด
ที่ติดรองเท้าเหรอใช่ไหม
ติดรองเท้าติดมือหรืออะไรที่ว่าเมื่อแดงๆแล้วไปล้างในห้องที่ผมนอนพัก
ครับ
ซึ่งมันห่างกัน10 กว่าเมตร นะครับ อันที่สอง หลายๆอย่างข้อพิรุธเนี่ยนะครับผมบอกแล้วไงว่าผมเคารพในคำตัดสินของศาลซึ่งผมก็ได้รับ ได้ อยู่ตามคำพิพากษามาแล้ว นะครับ แต่ ตรงนี้ ขอให้ท่าน ใช้วิจารณญาณดูแล้วเอาเหตุเอาผล นะครับ คนฆ่าคนตายแล้วเนี่ย มันจะต้องหนีครับ โดยสัญชาตญาณของอาชญากร หรือฆาตกร จะมานอนเฝ้าศพอีกคืนให้เขามาจับเหรอ ผมถามง่ายๆแค่นี้ คงไม่มี ฆาตกรที่มันใจหินมานอนเฝ้าศพอีก ให้เขาจับได้เหรอไปเลยครับมันต้องหนีแล้ว
ครับ
ถ้าเสร็จมันต้องหนีตรงไหนก็ต้องหนี ไม่มีใครเข้ามาอยู่นอนเฝ้าให้มันให้ตัวเองเข้าปิ้งหรืออะไรเงี้ย มันไม่ใช่ วันนี้ก็ คงจะพอแค่นี้เพราะว่ามันก็เราก็ไม่อยากไป อะไรมากก็ขอให้ฟัง ท่านพลตำรวจตรีอังกูร ณธรพไทย ที่ท่านเป็นเจ้าของคดี แล้วก็ท่านก็สรุปไว้ นั่นคือข้อเท็จจริง
ก็ไปดูได้นะครับในช่อง OVP เลื่อนไปดูได้ลงไปแล้ว
ช่องโอ๊ค VIP นะ
ครับ
ครับ
ลงไปดูย้อนหลังได้ครับว่าคดีห้างทองคดีผู้ว่าปีหน้าเนี่ย ท่านอังกูลเป็นคนทำคดี แล้วท่านก็สรุปไว้ก็ มันก็แล้วแต่นะครับดุลพินิจของแต่ละท่านตัดสินนะครับแต่ว่าผมให้ท่านผู้พันได้พูดเพราะว่าคดีมันสิ้นสุดไปแล้วแล้วกระบวนการอะไรก็ตามมันผ่านพ้นหมดแล้วก็เลยมีโอกาสอย่างน้อยท่านก็ มีสิทธิ์ได้พูดในฐานะผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีโดยตรงนะครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณFC และหรือผู้ชมนะครับแล้วก็คุณโอ๊คแล้วก็ทีมงานนะครับที่ยังให้โอกาสผมได้มาพูดได้ชี้แจงได้นำเอกสารที่มานำเรียนว่า สาเหตุใดที่มันถึงเกิดขึ้นมาจากสาเหตุตรงนี้ แล้วมันก็เริ่มลามขึ้นมา
ครับ
จนมาก็ถึง เรามาเรื่อง ผู้ว่า
ครับ
นะครับนี่คือสาเหตุต้นเหตุ
ต้นน้ำก็คือว่าทำไมตำรวจถึงหมั่นไส้ท่านมาและตาม
ครับ
โยนไอ้นู่นไอ้นี่ให้ตลอดนั่นคือสาเหตุ
นี่คือสาเหตุเลยครับแล้วเรามีคำสั่งเนี่ยผมก็มอบให้คุณโอ๊คแล้วก็เดี๋ยว ไปให้ท่านดูนะครับผมมีเอกสารที่พร้อมชี้แจง แล้วก็นี่คือเรื่องจริงซึ่งมันเป็นเรื่องลับมากที่ไม่เคยเอาออกมา
ครับเนี่ยรับมากจริงๆครับจากกระทรวง
กระทรวงกลาโหม
กลาโหมเขียนว่ารับมากฉะนั้นเนี่ยผมเลยเข้าใจว่าอ๋อที่ท่านไม่บอกให้ นายทหารหรือรัฐมนตรีท่านอื่นรู้เนี่ยเพราะท่านกลัวว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้จักกับบางรอนแล้วจะโทรกิ้งก้างกันให้หนีก็เลยให้เฉพาะชุดเฉพาะกิจชุดนี้รู้แค่เรื่องนี้
ครับ ครับ
ก็เลยไปชนกับชุดที่ก็ตามล่าบางรอนอีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง
ซึ่งไม่รู้ว่ามีภารกิจนี้อยู่นะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นจุดที่ท่านกับตำรวจแตกกันมาตั้งแต่นั้นเลย
นี่ ครับ
แล้วก็
หาว่าเราไปแย่งงาน ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่ง ทางท่านพลเอกเชษฐาเนี่ยท่านสนิทกับทางพม่า
ครับ
ทางรัฐบาลพม่าทางนั้นมากใช่ไหมครับท่านก็อยากจะรู้ว่าไปทางไหนอยู่จริงไหม
ครับ
ท่านจะได้เดินทางไปขอตัวกลับมาอะไรมาอย่างเงี้ยครับ
ครับเมื่อกี้ ท่านพูดคำว่ามาเฟียรัชดา
ครับ
ในยุคนั้นก็มีนายทหารอีกท่านหนึ่งซึ่งเวลามีคดีอะไรก็จะโยนไปหาว่าคนนี้ทำคนนี้ทำเหมือนที่ท่านโดนนะฮะ
อ๋อ
ก็เขาชื่อพี่ตู่ติงลี่ คนนี้มีท่านรู้จัก
ก็รู้จักครับก็ ร้อยเอกเมตตาเต็มชำนาญ
เพื่อนท่านใช่ไหมฮะ
เพื่อนครับแล้วก็ แกเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็แสดงความเสียใจซึ่งตอนผมก็ไม่ได้มางานแก
ครับ
เขาก็ เป็นคนที่ มีความคิดที่ ไม่เหมือนใคร
ครับ
ช่วงนั้นเขาก็ไปคบกับคุณท่านสวสุขุม
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันอะไรกันอะไรกันเนี่ยครับ จนกระทั่ง ไป รู้เรื่องที่ เรื่องแพทย์หญิงที่ถูกฆ่า
ครับ
เคยวางแผน คุณตู่ติงลี่นี่ก็เข้าไปให้การกับทาง สืบเหนือ
ครับ
ไปวางแผน ฆ่าไม่สำเร็จ คือไม่ทำ
ครับ
แต่มีการจ้างวาน
ครับ
ซึ่งทางสวสุขุมก็ถูกจับแล้วก็โดนติดคุกข้อหานี้ด้วย
ครับ
แล้วตอนหลังก็มีฆ่าสำเร็จอีกโดน2กระทง
แต่ พี่ตู่เนี่ยไม่เกี่ยว
ฆ่าไม่สำเร็จนี่เกี่ยว
<laughs>
ฆ่าไม่สำเร็จนี่ รู้เรื่อง
ครับ
แล้วก็ไปตำรวจกันไปเป็นพยาน
อืม
ครับ ตำรวจกันไปเป็นพยาน ก็ตอนหลังก็ ทางเจ้าที่ตำรวจตอนนั้นพี่พานุรัตน์ พานุพงศ์สิงหราเป็นคนดำเนินคดี
ครับ
ก็บอกว่าถ้านั่นคุณสุขุมก็เลย ถูกจับ ตู่เนี่ยเขาตอนหลังเขาก็เป็นเวลาไปไหนเนี่ยลูกน้องเขาเนี่ย พวกไอ้คิดอะไรเงี้ยก็จะไปกัน 7-8 คน10 คนเงี้ยเดินกันเป็นพรวนเงี้ยคนก็มองว่าโอ้ยตู่ติงลี่ตู่ติงลี่แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนอัธยาศัยดีมากเข้ากับเพื่อนได้ทุกคน
เป็นมาเฟีย ครับ
นะครับแล้วก็มีความคิดประหลาดประหลาดบางทีอยากจะลงสมัครผู้ว่าเงี้ย
ครับ
ได้1,000 2,000 คะแนนแกก็เอาละ
ครับ
แกก็ลง 2-3 สมัยนะครับ แต่จริงๆแล้วนิสัยใจคอเป็นคนดีมาก เรียนได้ถึงปริญญาเอกนะครับ
ครับ
นี่รัฐศาสตร์ ราม ก็มาเรียนรุ่นเดียวกับผมนะ
อืม ก็สนิทกับท่านก็มีพี่ตู่มีพี่แดงเสธแดง
พี่แดงนี่เป็นเหมือนพี่ชายที่น่ารักขัตติยะ สวัสดิผลเนี่ย ตั้งแต่ผมมีเรื่อง จนกระทั่งเข้าไปเยี่ยมผมแทบทุกวัน
ครับ
ผม พี่แดงแกบอกเอ้ยกูไม่มีตังค์นะแต่กูมาหามึงได้ทุกวัน
อืม
เราก็เข้าใจเราก็ซึ้งละแต่งเครื่องแบบเข้าไปเยี่ยมผม
ครับ
แค่นี้ผมก็ปลื้มใจแล้วคนเราอะนะครับตอนนั้นมันไม่รู้จะอะไรใคร ดีกับคนบางคนที่บอกว่าเอ้ยมึงเนี่ยลูกน้องแต่ไม่เคยไป
ครับ
น้ำสักหยดก็ไม่มี
ครับ
เงินสักบาทก็ยังไม่เคยไป
อืม
นะไอคนที่บอกว่าเป็นลูกพี่ผมอะนะครับจริงๆแล้วมันอะไร
ครับ
มันเป็นภาพลวงตาอะไรเงี้ยนะครับ
โอ้โหท่านถ่ายทอดให้กับ ท่านผู้ชมหรือว่าคนที่กำลังมีชีวิตอยู่ในวงการที่มีลูกพี่มีนายครับท่านเข้าไปอยู่ข้างในแล้วท่านเคยสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วครับท่านอยากให้แง่คิดหน่อยครับว่า
คือ วันใดที่เรายัง มีประโยชน์กับเขาทำประโยชน์ให้เขาได้ นะครับ เขาก็จะนั่นเราแต่วันใดที่ เราพลาดไปหรืออะไรผิดพลาดไปเนี่ย เขาไม่หันมาดูแดมดูดีกับเราเลย
อืม
นะครับ
อันนี้ขนาดให้เป็น
ก็บอกแล้วไงเข้าไปอยู่ข้างใน
บิ๊กเลย
น้ำสักขวด จะไปเยี่ยมมาสักครั้งไม่มี
ฝากเงินมาสัก1,000
ไม่มี ไม่เคยพบไม่เคยเห็น พอเราเข้าไปเราออกมาแล้วเราเข้าไปงานวันเกิดก็มองแต่ก่อนเป็นมือขวาเลย
ครับ
เราเข้าไปงานวันเกิดนี่ไล่เราไปเหมือน <laughs> ไอ้เด็กขับรถอ่ะ
ครับ
เอ้ยไปหาอะไรกินแล้วนะแล้วไปนั่งนั่น สมัยก่อนนี่ผมเข้าไปนี่งานวันเกิดเขาเนี่ยนี่เอ้ยตึงนี่ผู้พันตึงนี่นู่นแนะนำมันนู่นนี่รู้จักหมด
ครับ
เพราะเราทำงานให้เขาจริง
ครับ
นะผมสูญเสียเยอะแยะ เสียเงินเสียทองเสียเวลา
ครับ
เสียโอกาส
ครับ
แต่เขาไม่เคยนึกถึงผม ผมก็ไม่ว่าเขานะ
ครับ
ผมก็ถือว่า ชาติที่แล้ว ผมคง ไปทำอะไรให้เขาชาตินี้ต้องมารับใช้เขา
ครับ
นะ แต่ช่างมันนะครับผมถือว่า เวียนว่ายตายเกิดคนเรานะเราก็อย่าไปคิดอาฆาตพยาบาทเขาเลย เขาทำอะไรเขาก็ได้อย่างนั้น
วันที่ท่านอยู่ข้างในชีวิตท่านตรงนั้น ใครที่นอกจากพี่แดงแล้วใครที่อยู่ไปหาท่านไม่เคยทิ้งท่าน จนถึงวันนี้
ครอบครัวครับ ครอบครัวผม ลูกสาวผม ยอมจบปริญญาโทไม่ยอมทำงาน
ครับ
ไปทำแล้วก็เขาก็ว่าไงว่าไอ้ลูก ผู้พันตึงอย่างงู้นอย่างนี้มันก็น้อยใจมันก็ลาออก มันก็มาดูแลผมอยู่ทุกแทบทุกพูดง่ายมาเยี่ยมผม ทุกวันวันทุกวันเยี่ยมอาทิตย์ได้2 ครั้ง จนกระทั่งเขาจบปริญญาโทตอนนี้ได้จบปริญญาโทรัฐศาสตร์จบปริญญาตรีนิติศาสตร์ และกำลังเรียนเนติบัณฑิตอยู่
ครับ
นะลูกสาวผมตอนนี้ได้กลับมาเรียนเท่านั้น ไม่มีเงินก็ยังเลยไม่ค่อยได้เรียน
ครับ
เน แล้วก็ กาไปสอบเข้าทหารอากาศสอบได้
ครับ
เป็นนายทหารอากาศใช้วุฒิปริญญาตรี เข้าไปถึงทำเรื่องความเป็นเขา ด้วยความที่อยากจะให้พ่อเนี่ยทหารหญิงเนี่ยนะครับ
ครับ
ความที่อยากจะให้พ่อได้ชื่นใจว่ามีลูกเป็นทหาร สักคน ด้วยความที่เป็นลูกผม เรื่องผ่านจากกองทัพอากาศผ่านมากรมเสมียนตราแล้วก็กำลังจะ เซ็นให้ปลัดแต่งตั้งยศให้กับเข้ารับราชการ
ครับ
รองปลัดฝ่ายกองทัพอากาศคน เฮ้ยนี่มันลูกผู้พันตึงนี่หว่า
นามสกุล
นะนี่มันลูกผู้พันตึงเนี่ย ให้กองทัพอากาศส่งให้กรมเสมียนตาแจ้งกลับไปยังกองทัพอากาศให้ยืนยันใหม่ว่ายังต้องการคนนี้เหรออันนี้มันลูกผู้พันตึงซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเขา
โอ้โห ครับ
ไปทำลายอนาคตเขา1 ปีเต็มๆผมต้องรอเขาเกษียณ
ครับโอ้โห
ลูกผม ตอนนั้น ทำงานอยู่ อบต.
ครับ
ไปสอบได้เองนะครับ นครชัยศรี ลาออกเพื่อจะมาเป็นทหาร
ครับ
นะจากข้าราชการเหมือนกัน
ครับ
ลาออกเพื่อจะมาเป็นทหารให้ได้เหมือนพ่อ ก็มาเจอปัญหาอย่างนี้อีก ซึ่งเรามองเลยว่า เอ๊ะทำไมสังคมเขาใจแคบอย่างเงี้ย ทำไมเขามองเขาไม่ได้รู้ความจริงทำไมเขาต้องมาตัดสิน เราไม่พอยังไม่ตัดสินลูกเราอีก
คือเกลียดพ่อทำไมต้องไปลงกับลูกซึ่ง
ครับครับ
มันคนละยุคสมัยกัน
ครับ ก็เลยรออีกปีหนึ่ง ก็ทำเรื่องขึ้นไปก็ได้บรรจุเมื่อวันที่10 ตุลาหลังจากเขาเกษียณแล้ว
ครับ อืมครับตอนนี้บรรจุเป็นยศอะไรฮะ
เรืออากาศตรีครับ
หญิงนะฮะ
หญิงครับ
โอ้ยินดีด้วย
แล้วก็ เมษานี่ก็คงได้เรืออากาศโทแล้ว
ครับ
เพราะใช้วุฒิปริญญาตรีนะครับเพราะว่าเขาเรียนเก่ง นี่กำลังเรียนเนอีก
ครับ
เผื่อเขาจะเปลี่ยนคอจากฝ่ายกิจการพลเรือนไปอยู่ ทหารพระธรรมนูญหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่เขา
ครับ
นะครับในความชอบเขาแล้วแต่เขาก็ ทำให้ผมภูมิใจว่ามีลูก ที่สืบทอดเราทุกคน
ได้เป็นเลือดทหารได้เป็นสืบ
ได้ครับ
ได้เป็นทหารได้คนหนึ่ง
ครับเนี่ยคนที่เขามาดูแลผมที่ว่ามีใครไหมก็มีลูกผมเนี่ย และภรรยาที่บ้าน
ครับ
ที่ อยู่เคียงข้างผมมาตลอด เพื่อนบางคนก็มาสัก4 เดือนครั้ง6 เดือนครั้ง
ขออนุญาตถามท่าน ตอนที่ท่านออกมา เพื่อนท่านสมัยที่ท่านเข้าไปเนี่ยพันตรี ออกมาแน่นอนนะเพื่อนท่านก็น่าจะเป็นพันเอกเป็นนายพลกันหมดแล้วพอเจอท่าน ตอนนี้เขา วางตัวกับท่านยังไงครับ
ก็ เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเป็นพลโทแล้วก็มี
เหมือนเดิมเนาะ ครับไม่มีการรังเกียจอะไรไม่
นะครับ ไม่มีรังเกียจเขาเข้าใจ
ครับ
เพื่อนมันเข้าใจเราทุกคนว่าเราเป็นยังไงยิ่งมาดู ข้อเท็จจริงที่ผมได้ที่คุณโอ๊ค
ครับ
ได้ทำเผยแพร่ไปให้ FC ดูเนี่ยเขาเข้าใจเยอะ
เขาเข้าใจแต่เขาไม่เข้าใจผมเยอะฮะทัวร์ด่าผมยับเลยฮะ
มันก็ คือก็เขาก็มองว่าเขาหาว่าเข้าข้างผม
เขา วันเกิดผมนะฮะผมก็โพสต์ลงไปว่าวันนี้วันเกิดผม คอมเมนต์มาแล้ว มึงไอ้ตึงมันพ่อมึงขอให้มึงตายตามไอ้ตึงพ่อมึงไอ้มึงตายโหงตามไอ้ตึงผมบอกโอ้โหตื่นมาอ่านอะไรวะเนี่ยกูวันเกิดกูแท้ๆเลย
เนี่ยครับมัน
ยับเลยผมอะ
เนี่ยครับ คนที่เขายังมีอคติที่เขาไม่รู้ข้อเท็จจริงอะครับ
ท่านไปเลย ครับ
เขาไม่รู้ข้อเท็จจริง เราก็บอกถ้าเราพูดไปก็คือการแก้ตัว
ครับ
แต่ถ้าท่านอังกูลเนี่ยเจ้าของคดีเขาพูดเนี่ยท่านฟังก็เถอะ
ครับ
นะเพราะเขาเป็นเจ้าของคดีเขารู้ดีกว่าเราเขาเป็นนายตำรวจสืบสวนเบอร์หนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่เถียงไม่อะไรใครบอกผม อยากจะพูดแล้วก็พูดไป คือผมไม่ใช่ บางครั้งวันนั้นผมออกมาเนี่ยผมขึ้นเครื่องกลับเข้าไปเชียงใหม่ คนแรกเลย ที่นั่งเครื่องไปกับผม ผมอยู่หน้าห้องน้ำ บอกผู้พันถึงใช่ไหมครับโอ้ผมเป็น FC ท่านผมขอถ่ายรูปกับท่านหน่อยครับหน้าห้องน้ำอ่ะ ผมกำลังเข้าไปเชียร์มันต้องยืนให้เขาถ่ายอ่ะ
ฉี่ไม่ออกเลย
โอ้เราก็บอกเราก็ยังภูมิใจนะเขายังไม่ได้รังเกียจเรา
ครับ ครับ
นะครับก็หน้าห้องน้ำเลยผมยังจำได้เลยบางวันก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ วันงานผมไปกินข้าวร้านอาหารเนี้ยผมกำลังฉี่อยู่เงี้ยมาอยู่วันเดียวมันถึงครับ
ครับ
ไอเราก็รับไหว้ไม่ได้ เพราะกำลังฉี่อยู่
ครับ
ไม่รู้จะรับไหว้มันยังไงครับครับขออนุญาตเดี๋ยวผมไม่สุภาพอะไรเงี้ย <laughs> แล้วไม่รู้จะไหว้เขายังไง
และ FC นี่ก็เจอแต่ในห้องน้ำเลยนะ
เจอกันอยู่แถวเนี้ยป้วนเปี้ยนอย่างเงี้ยเราเข้ามา แต่ก็โอเคครับจากเมื่อก็ หลายๆคนได้ดูแล้วก็เข้าใจ
ครับลงไปอีก6 EP ของท่านนะท่านี้ดูกันที่บนด่าผมเละเลยทีนี้ด่ากันแต่ว่าในกลุ่มด่า
หนักเลยอะ
ก็มีกลุ่มที่เข้าใจคือบอกท่านผู้ชมนี้ครับ การที่เราเป็นสื่อเนี่ยนะครับ มันจะเข้าข้างใครสักคนหนึ่งไม่ได้ถามว่าผมเอาท่านผู้พันตึงเนี่ยมานั่งเล่าว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าคุณก็ว่าไอ้โอ๊คมึงเข้าข้างไอ้ตึงมึงตายไอ้ตึงเป็นพ่อมึงผมก็อ่ะงั้นใครทำคดีนี้บิ๊กแจ๊สท่านคำรณวิทย์ฮะผมก็ไปเชิญท่านบิ๊กแจ๊สมาออกว่าอ่ะเรื่องผู้พันตึงมันเป็นยังไงผมให้ฟังความทั้งสองฝ่ายและผมไม่ได้เป็นคนตัดสินนะครับแต่ผมต้องให้พื้นที่ทั้งสองฝ่ายมันก็เหมือนรายการทีวีอ่ะต้องเชิญทั้งสองคนมากล่าวครับจะฟังความฝ่ายเดียวมันก็ไม่สมบูรณ์
ครับ ก็เหมือนในวันนี้ครับที่ผมได้นำเรื่องที่ เหมือนสาเหตุแหละครับเหมือนต้นเรื่องเลย
ครับ
ว่า ไม่ใช่ผมอยู่ๆผม ทะเลอะทะล่าขึ้นไปทำงานติดตามบังรอนหรือไม่ใช่
ครับ
ถ้าผมไม่มีคำสั่งผมก็ไม่ไปได้ยังไงครับไปก็จะโดนอย่างเงี้ย
ครับ
ออกหมายจับโดยไม่รู้ตัว ตอนหลังเนี่ยพี่มนูนุขจรได้เข้าใจแล้วบอกถึงไปทำงานต่อ
ครับ
ผมก็เลยบอกผมก็มาหาเสียแป้บอกเสียแป้ขอเบิกตังค์ เนี่ยผมจ่ายแล้วแกก็บอกเก็บไว้ก่อน300,000
300,000
กว่าทุกวันนี้ยังคาอยู่เลย ฝากกราบด้วยนะครับพี่ตอนนี้ท่านเป็นพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กถ้าท่านดูอยู่อะไรอยู่ก็คิดว่าสงสารผมนะ
แต่ดูรายการ
อะไร
300,000
ว่ารายจ่ายยังอยู่ครบครับเอกสารยังมีครบ
<laughs> ยังมีบินอยู่
บินอยู่ผมเก็บในเอกสาร 20 ปีผมยังอยู่เลย
<laughs> ครับ
ตั้งแต่ 4441
ในว่า ครับอยู่ครบใช้จ่ายอะไรบ้างค่าอะไรครบ
อยู่ครบ ค่าเครื่องบินค่าแหล่งข่าวข้ามไป
ครับ
ค่ารถค่าน้ำมันโอ้ทุกอย่างค่าอาหารครบหมด
ครับ
นะ
ในวันนี้ครับท่านก็เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็เหมือนผู้ใหญ่เกษียณท่านหนึ่งครับโครงการโรงพยาบาลฟอกไตแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ท่านจะทำเพื่อส่วนรวมนี้ตอนนี้ไปถึงไหนครับความคืบหน้า
ตอนนี้ก็กำลังมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับบางคนที่เห็นประโยชน์ของว่าการฟอกไต
ครับ
นะครับมันมีความจำเป็น ก็กำลังว่า รวบรวมเงิน นะครับในการที่จะสร้าง นะครับผมก็อยากทำสิ่งนี้อีกสักครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ พี่น้องนะครับซึ่งด้อยโอกาสในการที่ไม่สามารถเข้าถึง นะครับโรงพยาบาลของรัฐหรือที่จะเข้าไปฟอกไตหรืออะไรอย่างเงี้ยได้มีโอกาสกับเขา
ครับ
นะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า คุณมีเงิน คุณเอาไปเก็บไว้ กับคุณมีเงินคุณพอใช้คุณเหลือ คุณเอามาช่วยคน ผลบุญนั้นน่ะมันจะกลับตอบแทนคุณชาติหน้าถ้าคุณยังเข้าใจ ในหลักพระพุทธศาสนาเวียนว่ายตายเกิดคุณสะสมบุญเอาไว้ชาตินี้คุณต้องการเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้าคุณก็ได้ถ้าคุณทำความดีสะสมมาไว้ ผมก็คิดว่าผมอยากจะทำอันนี้เพื่อให้เป็น บุญกุศลให้ครูบาอาจารย์ นะครับ เรื่องหลวงพ่อเสือดำนะครับท่านก็เคยคุยกับผมและท่านก็จากผมไปก่อน
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังนอนอยู่ที่วัดอยู่ที่บางปะหัน เราก็อยากจะทำศาลนี้ให้ต่อให้จบให้ได้
ครับ
นะครับถ้ามีโอกาสแล้วยังไงผมจะแจ้งผ่านคุณโอ๊คไป
เดี๋ยวผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้
ได้ครับ
สุดท้ายนี้ครับท่านชีวิต วัยเด็กจนโต ข้าราชการทั้งบูทั้งบุญทั้งมาเฟียรัชดามาเฟียคาเฟ่ชีวิตข้างใน ท้ายสุดแล้ว ท่านมองชีวิตปัจจุบันท่านตกผลึกมาแล้วว่าสุดท้ายแล้วปรัชญาชีวิตที่ท่านผ่านมาทั้งหมดมันคืออะไรครับท่านบอกท่านผู้ชมหน่อยครับว่าชีวิตนี้เราอยู่เพื่ออะไรครับ
ชีวิตนี้นะครับมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งนะครับถ้ามีโอกาสท่านมีโอกาสได้สร้างความดีนะครับต่อสังคมบ้าง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อครอบครัวเนี่ย สถาบันครอบครัวเนี่ยไม่มีใครรักเราจริงเท่ากับครอบครัวเราหรอกครับ นะครับอย่างผมเนี่ยสัจธรรมของชีวิต แต่ก่อนผมเคยมีแฟนเยอะแยะ พอถึงเวลาผมเข้าไปปั๊บโทษประหารชีวิตเขาเดินเข้ามาถึงเลย ว่าฉันยังสาวยังสวย ฉันไปก่อนนะ มันเรื่องปกติเลยครับไอ้การพวกเนี้ยที่พอเข้าไปถึงเมียหนีติดคุกเนี่ยนะครับถ้ายิ่งโทษประหารชีวิตนี่เขาไม่รู้จะอยู่กับเรายังไงอนาคตกันตรงไหนเขามาขอเลิกเราก็ไม่ได้เสียใจอะไรเราให้โอกาสเขาเพราะว่าในเมื่อเราไม่สามารถเลี้ยงดูเขาได้
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือ สถาบันครอบครัว ประคับประคองอยู่ให้กันให้ได้ นะครับแล้วท่านจะมีความสุขนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสช่วยเหลือสังคม ช่วยนะครับ คนด้อยโอกาสกว่าเรายังมีเยอะ แล้วก็อย่าไปยึดถือ ลาภยศสรรเสริญ จงเชื่อใจในตัวเองอย่าได้ไปเชื่อใจ ผู้มียศหรือเจ้านายเราครับบางทีเจ้านายมันหักหลังเราเยอะ แค่นี้แหละครับที่ผมอยากฝากไว้ว่าท่านที่อยู่กับเจ้านายก็เลือกเจ้านายให้มันดีๆ นะครับคนที่เขามีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีช่วยเหลือสังคม ไอ้คนเห็นแก่ตัวอยากจะ เป็นโปสเตอร์ ยืนคนนู้นคนนี้เอาชื่อเอาเสียง นะนักบุญคนบาปครับ ไอ้พวกเนี้ยเยอะ ผมเจอมาแล้ว ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอให้ พวกท่านมีความสุข แล้วก็ร่ำรวย ปราศจากโรคภัยใดๆทั้งสิ้นที่มันเกิดขึ้นแล้วมันยังไม่ยอมหมดไป ขอให้ท่านแข็งแรงครับขอบคุณมากครับ
เป็นการสนทนาพูดคุยวันนี้เป็นการพูดคุยที่ได้รสชาตินะครับ แล้วก็ได้สัจธรรมแง่คิดนะครับ ไม่ว่า จะ อยู่วงการไหนก็ตาม ท่านบอกว่าสถาบันครอบครัวต่างหากที่อยู่กับเราจริงๆ และจริงใจกับเราที่สุด
เหนียวแน่นครับ
นะครับ
แน่นอน
ฉะนั้นก่อนที่จะรักเจ้านาย รักเพื่อนร่วมงาน หรือจะรักองค์กร รักครอบครัว
ต้องครอบครัวไว้ให้มากครับ
นะครับ วันนี้เป็นแง่คิดที่ดี แล้วก็เดี๋ยวปีใหม่ปีหน้า
ว่ากัน
ว่ากันใหม่ เดี๋ยวมาเยี่ยมท่านใหม่
ครับ
แล้วก็ถ้าบอกตรงนี้นะครับ <laughs> ผู้พันตึง ผมก็มาสัมภาษณ์ในฐานะ ผู้สื่อข่าวผู้ดำเนินรายการนะครับ ไม่ต้องมาแช่งผมไปแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลืมไป
ขอแนะนำรายการเด็ดสะระตี่รายการที่จะแนะนำร้านอาหารอร่อยๆและสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆทั้งเมืองไทยและต่างประเทศดำเนินรายการโดยน้องติตีเพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมได้ทางช่อง YouTube โอ๊ค วีไอพี 2 หรือคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ผมวางลิงก์ไว้แล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กดติดตามรายการนะครับ